สวัสดีเพื่อนๆ by The Sis นะคะ มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ กับช่องแห่งการแบ่งปันเรื่องงานตัดเย็บนะคะ ก็เป็นอะไรที่มาขอชี้แจงนิดนึงก่อนที่เราจะพยายามที่จะอัดคลิปแล้วก็รันกันยาวๆเลยนะคะ ช่วงนี้ก็ไม่มีการเดินทางแล้วค่ะ ก่อนหน้านี้เดินทางไปคลิปก็จะขาดหายไปนะคะ ตอนนี้จะพยายามรันให้ได้แบบว่าถี่นิดนึงอะค่ะ ค่ะ รู้สึกแล้วว่าพอรู้สึกแล้วว่าตัวเองอะเป็นคนที่ชอบงานสอนอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยจะเอามาสอนแบบว่าแบ่งปันให้เพื่อนๆนะคะ แต่คลิปของจูเพื่อนๆคงเข้าใจเนาะว่าจูเป็นประเภทว่าด้นสดเลยค่ะ คิดอะไรได้ตอนนั้นจูก็ตั้งกล้องอัดเลยอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นจะไม่มีการตัดต่อนะคะ คือตัดต่อนี้ก็เป็นอะไรที่แบบว่า อาจจะมีบ้างบางครั้งถ้าลูกว่างแล้วเขาทำให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งมันก็ต้องเป็นคลิปที่แบบว่า คนเขาต้องเข้าใจแล้วเนาะว่าเราจะตัดต่อช่วงไหนอย่างเงี้ยค่ะ จูก็เลยเหมือนกับว่ามีเวลาน้อย เพราะฉะนั้นคลิปจูก็จะเป็นคลิปสดๆเลยนะคะ ในส่วนของการเพิ่มเติมของจูก็คืออีกสักพักหนึ่งจูจะเปลี่ยนชื่อช่องค่ะจาก by The Sis นะคะ ที่เป็นภาษาอังกฤษที่มันพิมพ์ยากๆเนี่ยค่ะจูจะเปลี่ยนชื่อช่องเป็นสอนตัดเย็บง่ายๆ by จูเลยนะคะ ก็คือเอาแบบว่าตรงๆตัวเลยอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เปิดคู่กับเพจนะคะ เพจสอนตัดเย็บง่ายๆ by จูค่ะ เพื่อที่จะแบบว่าเวลาจูอัดคลิปเสร็จนะคะ จูก็จะโยนคลิปตัวนี้ค่ะ เข้าไปไว้ในเพจนะคะ แล้วเพื่อนๆก็สามารถติดตามไปดูได้ แล้วถ้าเกิดว่าสงสัยอะไรนะคะ เพื่อนๆก็สามารถที่จะพิมพ์คอมเมนต์พิมพ์คำถามไว้ได้ค่ะ ในคลิปนั้นเลยอย่างเงี้ยค่ะ พิมพ์มาไว้แล้วจูก็จะเข้าไปเก็บรายละเอียด เพื่อที่จะเอาคลิปตัวนี้มาทำให้เพื่อนๆได้กระจ่างมากยิ่งขึ้นนะคะ มันก็จะได้เป็นคลิปต่อเนื่องที่แบบว่าทุกคนจะได้แบบเข้าใจจริงๆจังๆค่ะ ไม่ต้องห่วงนะคะ คลิปจูจะเป็นคลิปที่ถ้าจูรู้อะไรอ่ะจูก็จะบอกเพื่อนๆทั้งหมดเหมือนกันจะไม่มีการกักนะคะ แล้วคลิปจูก็จะเป็นคลิปที่เราเอางานจริงๆ งานสวยๆอะค่ะ มาทำให้เพื่อนๆดูเลยว่าเนี่ยงานที่เราแบบว่าเราทำงานขายจริงๆอย่างเงี้ยค่ะ มันทำออกมาแล้วมันสวยจริงไหมอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อจะได้เห็นแบบว่าสวยจริงๆเลย ไม่ได้แบบว่าเอาผ้ามาทดสอบนะคะ แต่ถ้าเป็นเคสของมือใหม่ เคสของมือใหม่นี่ก็จะอาจจะมีผ้าตัดเป็นชิ้นส่วนมาทดสอบให้ดูอย่างเงี้ยค่ะ มาเย็บให้ดูบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นการปูพื้นฐานเนาะ แล้วก็ในส่วนของตัวเพจนะคะ จูจะเพิ่มเติมอีกมานิดนึงก็คือจะเป็นชุดฝึกเย็บค่ะ จะเป็นชุดฝึกเย็บที่จะมีมาทำเป็นคอร์สให้เพื่อนๆสำหรับคนที่อยากเรียนออนไลน์กับจูนะคะ เรียนออนไลน์หรือว่าเรียนเฉพาะชุดคิดอย่างเงี้ยค่ะ จูก็จะทำมาทิ้งไว้ให้นะคะเผื่อเพื่อนๆแบบว่าจะได้แบบว่ากล้าที่จะแบบว่าโยนคำถามมาหาจู หรือว่ากล้าที่จะพูดคุยกันอย่างเงี้ยค่ะ เพราะเห็นเพื่อนหลายคนจะเกิดปัญหาว่าเกรงใจไม่กล้าทักมาไม่กล้าโทรมาอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นก็คือเวลาเราเปิดชุดคิดขึ้นมาแล้วอย่างเงี้ย เราอาจจะดึงเพื่อนๆเข้ากลุ่มค่ะ เข้ากลุ่มแล้วก็อาจจะเปิดสอนออนไลน์บ้างนะคะ ตอนนี้จูอยากฝึกสอนออนไลน์บ้าง เพราะว่ามันเหมือนว่าตอนเนี้ยเราถามว่าเรารู้อะไรเยอะในหัวไหมก็ประมาณนึงค่ะ สามารถเหมือนกับว่าถ้าใครต้องการทำอาชีพอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ให้คำปรึกษาได้ว่าจะทำยังไงอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าจูก็เริ่มจากเรียนใน YouTube นี่แหละค่ะ แล้วก็เอามาทำอาชีพณปัจจุบันนี้ได้ ก็เป็นกำลังใจเพื่อนๆนะคะ ที่คิดอยากจะทำตรงนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นจูเลยมาเพื่อที่จะ เนี่ยค่ะ เรามาฝึกฝนไปด้วยกัน คือจูมีความรู้สึกว่าความรู้อะแบ่งปันดีที่สุดค่ะ เราไม่จำเป็นจะต้องแบบหวงไว้อะไรมากมายค่ะ แบ่งปันหามิตรภาพดีกว่านะคะ ในส่วนตัวจูจะคิดอย่างนั้นค่ะ ก็ตามนั้นนะคะ อันนี้เป็นคำชี้แจงว่าจูจะมีการเปิด เพจขึ้นมาค่ะ สอนตัดเย็บง่ายๆ by จู แล้วก็เปิดช่อง YouTube นะคะ ไม่ใช่เปิดช่องสิคะเปลี่ยนชื่อช่อง YouTube ช่องนี้เนาะเป็นสอนตัดเย็บง่ายๆ by จูค่ะ เพื่อให้เพื่อนค้นหาได้ง่ายได้เพิ่มขึ้นนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามนะคะ คลิปต่อไปเนี่ยอย่างที่เพื่อนเห็นหน้าตรงนี้แหละค่ะที่จูเอามาวางไว้เนี่ยมีหลายคนทักเข้ามาในเรื่องของงาน pattern นะคะ โดยส่วนตัวจูถามว่าจูทำ pattern ได้ไหมทำได้ค่ะแต่ช้ามาก เพราะว่าก่อนจะทำจูต้องหาข้อมูลเยอะมากอย่างเงี้ยค่ะ แต่กับงานปัจจุบันเนี่ยจูจะมีทีมงานในการทำ pattern ให้นะคะ แล้วจูก็จะ มาพูดคุยมาเช็คกันดูอีกทีนึงอย่างเงี้ยค่ะ ว่าตรงไหนสวยตรงไหนไม่สวยอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะมาพูดคุยอีกทีนึง แต่ถ้าตอนนี้มีหลายคนเรียกร้องเข้ามาจูคิดว่าจูจะเอาพื้นฐานมาพูดคุยกันนะคะ ใช้คำว่าพูดคุยดีกว่าใช้คำว่าสอนเลยนะคะเอามาอธิบายในความเข้าใจของตัวจูเองนะคะ ว่าในความเข้าใจของจูคำว่า pattern แต่ละส่วนแต่ละส่วนอย่างเงี้ยค่ะ มันคืออะไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวเราเอามาพูดคุยกันเป็นหัวข้อหัวข้อไปเนาะในการทำคลิปอย่างเงี้ยค่ะ ก็ฝากเพื่อนๆ กดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพราะว่า คลิปเนี้ยจู real time จริงๆค่ะ ก็คือด้นสดบทไม่มีนะคะ แล้วก็ไม่มีการกักความรู้จริงๆค่ะ รู้อะไรจูบอกได้จูบอกหมดเลยนะคะ ก็คอยติดตามไปนะคะ ใครสนใจหัวข้อไหนก็เข้าไปติดตามใน playlist นะคะ อีกสักพักหนึ่งจูจะ ปรับหัวข้อให้เข้าแบบกับ playlist แต่ละหัวข้อค่ะ อาจจะเป็นงานอัดกาว งานเย็บเสื้อ งานเย็บกางเกงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เทคนิคเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะโยนเข้าไปไว้ใน playlist แต่ละ playlist นะคะ ถ้าเพื่อนสนใจก็เข้าไปติดตามดูค่ะ แล้วก็ ฝากแชร์เพจให้เพื่อนๆด้วยนะคะ เพื่อนของเพื่อนเนาะ มันจะได้ประโยชน์มากขึ้นค่ะ อันนี้มีอะไรก็ติดตามเข้ามาแล้วกันนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปชี้แจงก็นานเหมือนกันนะคะ เพื่อนๆฟังให้จบ ก็ขอบพระคุณค่ะที่ฟังให้จบ เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะ ก็จะเป็นคลิปที่บอกว่าช่วงนี้จะเป็นคลิปของงาน pattern นะคะ เป็นคลิปของงาน pattern ที่เป็น pattern เบื้องต้นอย่างเงี้ยค่ะ ใครสนใจก็เข้ามาดูได้เนาะว่าสไตล์การอธิบายของจูเนี่ยเพื่อนๆจะเข้าใจกันไหมอย่างเงี้ยค่ะ ขอบคุณมากค่ะที่ติดตาม ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะคะ สวัสดีค่ะ